บ้านอยู่ไหน ลงมา บ้านมึงอยู่ไหนหนู สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับวันนี้ผมจะเดินทางไปหาหญิงบ้านป่านะครับ ก็ไม่ได้ไป ถ่ายทุกคนเนี่ยได้ชมกันนานมากๆละกระต๊อบของนางนะทุกคนวันนี้ผมเลยเดินทางมาคนเดียวนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปหาหญิงบ้านป่าสักหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เขาก็มาที่ บ้านกะเหลี่ยงเหมือนกันนะ เขามาที่บ้านกะเหลี่ยงเหมือนกันเหมือนกับว่า เขามาสอบถามนะเรื่องพ่อแม่ของเขา อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเมื่อวานลุงสามได้ดูดวงชะตาให้น้องแล้ว คือ น้องนะครับตอนนี้แม่ของเขาก็กำลังตามหาอยู่ซึ่งเราไม่รู้ว่าแม่อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวคิดว่าคืนนี้ถ้าฝนตกหนักยังไงผมคิดว่าผมจะแคมป์อยู่ที่ กระต๊อบนั่นแหละนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ เราต้องรีบเดินทางไปแล้วนะครับซึ่งผมมาเนี่ย ผมมาช้าไปหน่อยทุกคนผมมาช่วงบ่ายสามนะทุกคนตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ ไปถึงน่าจะมืดพอดีแหละโอเคเดี๋ยวเดินทางไปกันเลยครับผม โอ้ทุกคนบรรยากาศค่อนข้างที่จะมืดเลยนะครับ ยังไงทุกคนมองไม่ชัดยังไงผมขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมมาช้าจริงแต่ว่าผมก็ได้เตรียม ไฟฉายมาด้วยนะครับนะ โอ้ผมเองก็ไม่ได้มาที่นี่หลายวันเหมือนกันแล้วนะ เนื่องจากว่าผมก็ติดธุระนะครับช่วย ลุงหมีแกนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวใส่ไฟฉายก่อนทุกคน ปึ๊บอ่า อ่ะถ้ามืดยังไงก็เดี๋ยวเปิดไฟฉายแล้วกันตอนนี้ยังมองเห็นอยู่ นะโอเค โอ้น้ำค่อนข้างที่จะแรงเลยนะทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม โอ้ นี่ครับบรรยากาศนะครับ โอ้ ผมขอโทษด้วยนะครับที่วันนี้ผมมาค่อนข้างที่จะช้านะอาจจะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ชมบรรยากาศที่ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงผมขอโทษขอโพยกันด้วยนะครับ ก็ผมเองก็ติดธุระ อ่าดูแลลุงหมีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคิดว่าก็จะช่วยลุงหมีต่อแหละ จนกว่าร่างกายแกนะครับจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ โอ้น้ำแรงมากทุกคน ดูดิ น้ำตกนะครับไหลลงมาตรงนี้ แรงมากนะครับ สวยงามด้วยนะครับตรงนี้ ว้าว เดี๋ยวทุกคน โน่นทุกคนเห็นห้างไหมครับ มีห้างด้วยนะครับ โอ้จะมืดแล้วด้วย อ๋อตรงนี้เห็นเสื้อผ้าใครไม่รู้นะทุกคน ทิ้งไว้ตรงนี้ ไม่รู้ใครเข้ามาที่นี่กันนะครับ ทิ้งเสื้อผ้าไว้เลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนเห็นอะไรไหมบนต้นไม้ ผมคิดว่าถ้ามองจากระยะนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับเดี๋ยวจะซูมให้ดู เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปใกล้เราต้องดูจากระยะไกลก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ไกลมากทุกคน แต่ว่าผมใช้กล้องนะครับซูมเข้าไปนะครับ เห็นไหม ไม่รู้ว่าเขานั่งทำอะไรอยู่บนต้นไม้นะ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ร้ายนะครับ เดี๋ยวรอดู สถานการณ์กันก่อนทุกคนก่อนที่จะเข้าไป ไม่รู้ว่ามันนั่งทำอะไรนะครับ นั่นดูดิ เดี๋ยวเราลองเข้าไปทักทายกันดูไหมทุกคน ไฟฉายนะครับ ใส่ไว้บนหัวเลยทุกคนเผื่อว่ามืดเนี่ย จะได้ อ่าส่องไฟนะนำทางได้นะครับ นู่นครับยังอยู่นะครับ โอเคทุกคน ผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายกันดีกว่า ไม่รู้จะคุยรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ เกรงว่ามันจะเป็นสมิงด้วยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรทุกคน ผมมีของดีติดตัวนะครับ เพราะว่าผมก่อนจะเข้าป่าท่านอาจารย์สามนะครับ ได้ให้ของดีผมไว้นะครับ ไอ้นม เดี๋ยวไปดูใต้ต้นไม้ดีกว่าทุกคน ไอ้นม ทำอะไร เอ็งทำอะไรอ่ะ เอ็งทำอะไร คุยไม่รู้เรื่องด้วยนะเนี่ยลำบากผมแล้ว คุยได้หรือเปล่าไม่รู้ ลงมาลงมาบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน ลงมา บ้านมึงอยู่ไหนหนู สวัสดีครับ บ้านอยู่ไหน มาทำอะไรที่นี่ ฮะ ลงมา ลงมาลงมา ลงมาข้างล่าง ทุกคนน้องเหมือนกับว่าฟังไม่รู้เรื่อง ผมไม่ไม่รู้นะว่าน้องกลัวอะไรผมทุกคน ไม่รู้ว่าบ้านช่องอยู่ไหนนะครับ แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแปลกมากๆครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนไปรอน้อง รอน้องห่างๆหน่อยดีกว่าผมคิดว่าถ้าอยู่ใกล้ๆน้องอาจจะกลัวได้นะครับ เย่เลยโย เอาขวา นั่นเนื้อเสีย ฟังไม่ออกแน่ๆเลยนะทุกคนนะ ผมนี่คือยาวเหยียดเลย ผมไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับหนีอะไรมานะครับอยู่บนต้นไม้คนเดียวด้วย แล้วตัวเนี่ยทุกคนลองดูครับ ผอมแห้งจัดเลยนะครับ มึงเดินไหวไหมเนี่ย โอ้จะมืดเอานะเนี่ยผมดูแล้วน่าจะไปหาหญิงลั่นป่าไม่ทันแน่ๆเลยนะครับ ผมว่านี่น่าจะไม่ทันนะ เวลาผมเดินทางด้วยเนี่ยผมกลัวจะอันตรายนะ ไอ้หนู ฟังออกไหมเนี่ย มึงอยู่นั่นแหละ บ้านอยู่ไหน ดูทุกคนฟังไม่ออกนะครับ ผมถามว่าบ้านอยู่ไหนนั่งเกาหัวเฉยยืนเกาหัวเฉยเลยนะครับ เฮ้ย บ้านอยู่ไหน น่าจะฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ทำท่าที่ทำท่ามึงมึงมาจากไหนเนี่ยไอ้หนูเอ้ยลำบากอะมึง มาหลายครั้งไม่เคยเห็นเลย เหมือนจะหนีอะไรมาด้วยนะเนี่ย ตัวผอมจัดเลยอ่ะ ฮะหิวไหมหิวไหม หิวไหม อ่าอ่าอ่าหิวไหม อ่า ฟังไม่รู้เรื่องอีกผมก็ใช้ภาษามือไม่เป็นซะด้วยสิ หนีมาเหรอ โอ้จะสื่อสารยังไงเนี่ย ไอ้หนู มันคุยอะไรเนี่ยพี่ฟังไม่ออกเนี่ยไอ้หนูเอ้ย ตัวก็ผอมนะครับทุกคนเสื้อก็ไม่มีใส่นะครับยุงอย่างเยอะด้วยนะเนี่ย ขนาดผมใส่เสื้อแขนยาวนะครับตอนนี้ ยุงนี่คือแบบดูดเลือดผมเต็มไปหมดเลยนะครับ ไอ้หนุ่ม พี่ถามว่าบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ยฮะ บ้านอยู่ไหนครับ เฮ้ยพี่ไม่ทำอะไรใจเย็นๆ คว้า เอาคว้า พี่ไม่ทำอะไรพี่ถามว่าบ้านอยู่ไหน เหมือนคนหนีสงครามนะเนี่ยดูทรงแล้ว ถามอะไรก็ไม่ตอบนะครับ โอ้โหจะทำไงดีเนี่ย อ่ะทุกคนครับ แล้วตัวน้องคือแบบอย่างผอมเลยนะครับ โอ้เดินหนีผมเฉยเลย คือตอนนี้ผมเข้ามาในป่ายังไม่ลึกนะเนี่ยแต่ว่ามันเหมือน คือตรงเนี้ยมันติดชายแดนไงทุกคน มันติดชายแดนอยู่นะครับ คือผมงงว่าน้องเหมือนน้องจะหนีอะไรมาสักอย่างนะครับ หนู เอาขวา ไหนไกโอ้คนแหละ ไหนก็โอ้โบโคแล ภาษาผมก็ฟังไม่ออกอีก เอา วุ่นวายแล้วทีนี้ ผมจะสื่อสารกับคุณยังไงครับเนี่ย คว้า เอาคว้า จะอยู่ยังไงเนี่ยทุกคนถ้าผมไม่ช่วย ถ้าผมยังรู้ว่าน้องมาจากประเทศอะไรนะครับ น่าจะฟังอะไรไม่ออกด้วยเนี่ย พูดได้ แต่ไม่พูดทุกคน ขวา กลางค่ำจะมืดแล้วนะเนี่ย กลางค่ำกลางคืนอย่างงี้ไม่กลับบ้านชิบหายนะหนูแถวนี้อันตรายนะ ไม่กลัวเหรอ ฮะ เอ็งไม่กลัวเหรอหนู ว้าว น่าจะเป็นคนอพยพมาสักที่นะครับ ดูทรงแล้ว แล้วตัวอย่างผอม น่าจะมาได้วันสองวันแล้ว แล้วหาทางกลับไม่ได้นะ ผมคิดอะนะ ใจคอจะไม่คุยกับพี่เลยเหรอ พี่ตั้งใจมาช่วยนะเนี่ย ใจคอยังจะไม่คุยกับพี่เลยเหรอ ฮะ พี่ตั้งใจมาช่วยนะเนี่ย ไอ้หนู ใจคอยังจะไม่คุยกับพี่เลยใช่ไหม พี่อุตส่าห์ตามมาคุยกับเองเนี่ย อะไรของมัน เราเดินหนีผมอย่างนี้ผมจะตามไปได้เหรอทุกคน ฮะทุกคนครับ ผมควรจะทำยังไงครับเนี่ย ลองตามไปเรียกอีกสักครั้งหนึ่งทุกคน ถ้าแบบน้องไม่ตอบผมผมก็ ผมไม่รู้จะทำไงแล้วนะถ้าถ้าถ้าไม่ตอบผมอย่างเงี้ย ตกใจนึกว่าเห็ดโคนนะครับไม่ใช่นะ ไอ้หนู ป่าลึกๆอย่างนี้เองมาทำอะไรคนเดียวเนี่ย ไม่กลัวเหรอ ผมนี่คือแบบพลุงพลังหมดเลย แต่ว่าผมอย่างยาวเลยนะครับ อ่าอ่าไม่ส่องหน้าไม่ส่องหน้า ไม่ได้ส่องหน้าเนี่ย กินอะไรไหม โอ้โห จะสื่อสารยังไงครับเนี่ยทุกคน ฮะ ไอ้หนู บ้านอยู่ไหน ไอ้หนู ไอ้หนู กินอะไรไหม ฟังไม่รู้เรื่องด้วยเอา เดินหนีอีกละ เวลาผมจะเข้าใกล้น้องก็จะเดินหนีอย่างเงี้ยทุกคน ไม่น่าจะใช่คนในบ้านเรา น่าจะเป็นคนต่างถิ่นนะครับทุกคน ผมไม่ตามไปละ ผมเหนื่อยนะครับ คุยก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันทุกคน ถ้าเจออีกนะ แล้วตอนนี้ผมไม่ตามแล้ว ผมบอกตรงเลยนะ คือผมยิ่งตามยิ่งเดินหนีผมอย่างนี้ ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วโอเคทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถ้าผมเจอผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะช่วยยังไงแล้วอะโอเคนะทุกคน